Oh yeah. ตอนนี้นะคะแคก็มาเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งเพื่อไปถ่ายแต่เกิดเห็นขัดข้องเล็กน,น้อยน้ำผ้าก็เป็นรอยเห็ดแปนยังไงดีอะแย่ yeah, แล้วสวยไหมเนี่ยไม่เป็นไรแค่สวยอยู่แล้วรอยแค่นี้ไม่ทำให้ความสวยลดลงโอเค เป็นให้เราพูดคุยกันแล้วก็เก็บภาพสวยๆเออใช่ไม่มีโพสต์ตลอดเก็บภาพเราเค้ื่อายเขาเก็บเก็บเก็บภาพไปเรื่อยๆก็ประมาณแบบเพื่อนรักสนิทการคุยกันจะชวนกันไปเล่นน้ำปาร์ตี้สาวๆ มันมันก็สนุกดีค่ะแต่ว่าก็แอบคืนคืนบ้างเพราะว่าเพราะว่าเราไม่เคยคุยกันแบบเฮ้ยมันไม่เคยแบบคุยยังไงเล่นกีตาร์เพียนใส่กันไม่เคย <c oughs> <laughs> ปกติเล่นตรงคีย์ตลอด <laughs> ไปละเดี๋ยวไปคุยกับคนอื่นต่อไปแล้วพวกเราไปแล้วค่ะแปโอ้ทำรายกันนี่เมื่อกี้นะเว้ยพี่ปไปถ่ายวีดีอาร์มาเว้ยแล้วในในสาของพี่เนี่ยคือต้องพูดด้วยชวนชวนได้ เรที่สำคัญเนี่ยฉากมันต้องกินเวยพี่แฮปปี้กับฉากนี้มากพี่แฮปปี้กับฉากนี้มากคือคือพี่เบลถามว่าอยู่บ้านชอบทำไรพี่ก็ถามว่ากินอ่าเพราะฉะนั้นก็เลยแบบเมื่อกี้ก็เลยกินจริงทำไม่งั้นเดี๋ยวแอ้จิ้งจะไม่สมจริงพี่เกรซนั่งกิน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 ใช่แล้วก็อืดตอนนี้เลยเอาไว้เป็นว่าตรงนี้พี่ว่ามันสบายดีกว่ายังไม่ได้ถ่ายวิดีโอใช่ไหม ขอให้โชคดีเราจีสวัสดีลากรเพลงและตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่ทะเล ทียบผ้าทรายอันนุ่มท้องเรานะครับผมเราอยู่ที่หัวหินเราจะด้ลรงทำอะไรครับน้องแคทจนได้ลองถ่ายรูปอยู่นะคะไปส n a p ช็อตนะเพื่อที่จะเก็บภาพไปลงอะไรเลยไม่บอกจริงอ่ะจริงจริงเหรอในอาลาบ้าบอกเลยก็แล้วกันนะการ์ดเขาจะซื้อเราไหมใช่เพื่อให้ได้มาทะเลครับนานๆทีก็ได้มาวันนี้เป็นงานแรกเลยครับที่แบบไปถ่ายพวกแฟชั่นอะไรที่ทะเล การทอัลบั้มการทบอัลบั้มการทอัลบั้มที่สุดยอดที่แบบต้อนรับนิดนึงโมเมนต์ถ้าคุณไม่อยากพลาดโมเมนต์เด็ดๆของเรานะคะเชิญติดตามที่ True Moments yeah สามสองหนึ่ง นนี้มันจะไม่ใช่ลักษณะที่ว่าคุณครูป้อนว่าคุณจะต้อง1 2 3 4 5แบบนี้แล้วคุณโชว์แบบนี้แล้วอะไรเนี้ยพวกพี่ดีไซน์ภาพรวมของโชว์ว่าแบบนี้แต่ว่าเนื้อในในแต่ละโชว์พวกเราต้องมีส่วนร่วมในการที่เราจะดีไซน์อะไร ี่ก็เกิดเหตุการณ์เป็นการม่คาดฝันใช่เป็นการเล่นละครตบตาสุดฤทธิ์แล้วเราก็แบบตกใจมากแ่ไม่ได้ครับนึกว่าเกิดมรสุม<ช>ทีวภูเกแถวนี้หรือเปล่าแต่ว่าโดยเข้ามาเป็นเค้กวันเกิดโอ้ยดีใจมากซึ่งความจริงมี2ก้อนแต่อีกก้อนหนึ่งเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวไปพักผ่อนและทา,ลทานเค้กก้อนเลยเค้กอีกก้อนที่ชอบนะฮะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊กันมายบโย,โยและขอเตือนสำหรับโมเมนต์ที่คุณไม่ควรพลาดคุณสามารถติดตามได้ที่ True Moments ค่ะตอนนี้ผม